สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีแนวคิดที่เอ่อชวนให้หยุดคิดนิดนึงค่ะว่าชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะมีเวลาจริง ๆ แค่ประมาณ สี่พัน สัปดาห์เท่านั้นเอง
ครับ สี่พัน สัปดาห์ ฟังแล้วก็ อืม ไม่เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทคัดย่อหนังสือ สี่พัน สัปดาห์ กับข้อคิดสรุปจากอีกแหล่งหนึ่งนะคะ เราจะมาดูกันว่า เออ พอเรามองเวลาแบบจำกัดจำกัดอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องงาน เรื่อง productivity หรือเออชีวิตโดยรวมของเราไปได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ
ลองคิดเล่น ๆ ดูไหมคะว่า ถ้าเรารู้ตัวจริง ๆ ว่ามีเวลาเท่านี้เนี่ย จะใช้ชีวิตต่างไปจากเดิมหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้แค่มีเวลานะคะ แต่เรากำลังเป็นเวลานั้นเลย
โห เป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบ กระแทกใจดีนะครับ เรื่อง สี่พัน สัปดาห์เพราะมันสวนทางกับเอ่อความเชื่อเรื่อง productivity ที่เราพยายามทำกันสุด ๆ เลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากคือเรื่องกับดักของ productivity ค่ะ ผู้เขียน Oliver Burkeman เขาบอกว่า ยิ่งเราพยายามจะจัดการเวลาให้มันเป๊ะๆ ให้มีประสิทธิภาพมากๆอะค่ะ
ครับครับ
เช่นทำ to do list ยาวเหยียดเลย ไล่ตอบอีเมลไม่หยุดไม่หย่อน กลายเป็นว่าเรายิ่งเอ่อรู้สึกท่วมท้น รู้สึกจมกับงานมากขึ้นไปอีก
อ๋อ เหมือนยิ่งพยายามยิ่งแย่ลงเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนวิ่งในวงล้อทำงานหนักแค่ไหน list งานก็ไม่เคยหมดสักที
ครับ
มันเป็นวงจรของความไม่พอ แบบไม่จบไม่สิ้นนะคะ
อืม มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกกดดันที่ต้องทำให้เยอะขึ้นตลอดเวลาใช่ไหมครับ จนบางทีเราอาจจะลืม ลืมที่จะใช้ชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยคือกับดักที่ว่าเลย การพยายามจะเคลียร์ทุกอย่างให้หมดเนี่ยกลับยิ่งทำให้เราจมลงไปอีก บางทีเราก็วิ่งตามเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนทำงานไปเรื่อย ๆ แบบ ไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าทำไปทำไมกันแน่
ฟังดูท้อเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าพยายามจัดการเวลาให้ดีขึ้น กลับยิ่งแย่ลง แล้วแล้วทางออกมันคืออะไรล่ะคะ หรือว่าเราต้องเลิกสนใจเรื่องประสิทธิภาพไปเลย
ไม่ไม่เชิงว่าต้องเลิกสนใจซะทีเดียวนะครับ แต่เบอร์กันแมนเขาเสนอทางออกที่เอ่อน่าสนใจมากคือให้เปลี่ยนมุมมองครับ อิสรภาพที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการพยายามควบคุมทุกนาที
อืม
แต่มันมาจากการยอมรับครับ ยอมรับว่าเราทำทุกอย่างให้เสร็จไม่ได้หรอก
ยอมรับ
ใช่ครับ พอเรายอมรับข้อจำกัดนี้ได้เนี่ยคำถามที่มันจะทรงพลังกว่าก็จะตามมา อย่างที่หนังสือเขาถามว่า ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย งานใน list วันนี้ยังสำคัญอยู่ไหม
โอ้โห คำถามนี้แรงเหมือนกันนะคะ
ครับคำถามนี้แหละครับที่ช่วยให้เราหันกลับมาโฟกัส เลือกทำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆสำหรับเรา แล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ด้วย
การยอมรับว่าทำทุกอย่างไม่ได้ เพื่อให้ได้อิสระกลับคืนมา อืม ฟังดูขัดขัดๆกันนิดหน่อย แต่ก็น่าคิดนะคะ มันเหมือนกับว่าความสำเร็จจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การทำได้เยอะ แต่เป็นการเลือกทำสิ่งที่ใช่มากกว่า
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการเลือกแบบมีสติตั้งใจเลือก ซึ่งมันจะนำไปสู่ชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น
อือฮึ
เพราะเราได้เลือกแล้วไงครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ แล้วก็ต้องเปลี่ยนความคิดด้วยว่า เวลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทรัพยากรที่เราต้องมานั่งบริหารจัดการให้คุ้มค่าที่สุด แต่มันคือมันคือเนื้อแท้ของชีวิตเราเลย
ค่ะ
เราไม่ได้กำลังใช้เวลา แต่ทุกขณะจิตเรากำลังเป็นเวลานั้นๆอยู่
การยอมรับข้อจำกัดนี่ท้าทายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่แบบโหเราถูกกดดันว่าต้องเก่งทุกอย่าง ต้องทำได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ย แต่หนังสือกลับบอกว่าการยอมรับว่าเรามีขีดจำกัดนี่แหละ คือกุญแจสู่อิสรภาพ
ครับ เป็นมุมมองที่ช่วยปลดปล่อยเราได้มากเลย แล้วการยอมรับข้อจำกัดนี่แหละครับ ที่ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้จริง ๆ มากขึ้น
อ๋อ แทนที่จะกังวลกับอนาคต
ใช่ครับ แทนที่จะกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือแบบรอคอยวันที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเอาจริง ๆ มันอาจจะไม่มีวันนั้นก็ได้
จริงค่ะ
เราควรจะใช้ชีวิตในระหว่างทาง ไม่ใช่รอให้ถึงปลายทางอย่างเดียว ทุกการตัดสินใจในแต่ละวันเนี่ย แม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการที่เราหยิบมือถือมาเลื่อนดูโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือการเลือกแล้วนะครับว่าเราจะไม่ทำอย่างอื่นในวินาทีนั้น
พอพูดถึงการเลือกในปัจจุบันมันก็ทำให้ต้องกลับมาถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะว่า แล้วแล้วอะไรล่ะที่สำคัญที่สุดจริง ๆ มีตัวอย่างในหนังสือที่เขาให้ลองคิดว่า ถ้าเราเหลือเวลาแค่สัปดาห์สุดท้ายของชีวิตเนี่ย เราจะเลือกทำอะไร
ครับครับ
คำตอบส่วนใหญ่มันมักจะไม่ใช่การเคลียร์งานให้หมดนะคะ แต่เป็นการใช้เวลากับคนที่เรารัก อ่านหนังสือที่อยากอ่านมานาน หรือแค่กล่าวคำขอบคุณใครสักคน มันสะท้อนว่าลึกๆแล้วเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าอะไรสำคัญ
จุดนี้สำคัญมากเลยครับ มันตอกย้ำเลยว่า คุณค่าของเวลาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ ว่าเรามีมันเยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณภาพของการใช้มันในตอนนี้ต่างหาก
ค่ะ
ชีวิตที่ดีอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่วุ่นวายที่สุดก็ได้ แต่คือชีวิตที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วเราก็ได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มันมีความหมายกับเราจริง ๆ การตระหนักว่า สี่พัน สัปดาห์นี้มันมีจำกัดนะ และเรามีแค่ปัจจุบันขณะเท่านั้นเนี่ย คือสิ่งที่ทำให้เวลามันมีค่าอย่างแท้จริง
ถ้าจะสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือว่า เราคงไม่มีทางควบคุมหรือจัดการเวลาทั้ง สี่พัน สัปดาห์ได้ทั้งหมดหรอกค่ะ
ครับ ไม่มีทาง
แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือ การตัดสินใจของเราในแต่ละขณะ ว่าจะใช้วินาทีนี้ ชั่วโมงนี้ วันนี้ไปกับอะไร ความหมายที่แท้จริงของชีวิตอาจจะไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างให้เสร็จ แต่มาจากการเลือกอย่างมีสติ อย่างเข้าใจภายในกรอบเวลาที่เรามีนี่แหละค่ะ
ครับผม และเพื่อเป็นข้อคิดปิดท้าย อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดดูเล่น ๆ นะครับว่า เมื่อรู้แล้วว่าทุกการเลือกใช้เวลาของเราเนี่ยมันคือการแลกเปลี่ยนเสมอ มีกิจกรรมเล็ก ๆ อะไรบ้างไหม ที่อาจจะดูเหมือนไม่ productive เลยในสายตาคนอื่น แต่ว่ามันกลับเติมเต็มความรู้สึกเราได้อย่างลึกซึ้ง
อืม
แล้วกิจกรรมนั้นน่ะมันคุ้มค่าพอให้เราจะจัดลำดับความสำคัญให้มันในวันนี้เลยหรือเปล่า แม้ว่าอาจจะต้องยอมปล่อยวางสิ่งอื่น ๆ ไปบ้าง ลองนำไปทบทวนกันดูนะครับ
ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะทำให้คุณ Better Everyday Together ดีขึ้นในทุกๆวันไปด้วยกัน สวัสดีครับ